สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านครับก้องเจริญฟาร์มบุรีรัมย์ หรือก้องเจริญฟาร์มไก่ชนคนลูกทุ่งนะครับ โดยผมผู้ใหญ่ไก่ชน พบจะเจอกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะก็จะมาพูดคุยแล้วก็ถือโอกาสตอบคำถามนะครับตอบคำถามของพี่น้อง FC ของเรานะครับ ที่ คอมเมนต์เข้ามานะฮะ มีข้อความหนึ่งนะครับก็ เมนถามมานะครับว่า ลุงมีไก่เก่งหรือยัง นะครับ ลุงมีไก่เก่งยัง นะซึ่งก็น่าจะเป็นคำถาม นะครับ ก็ น่าสนใจดีนะฮะกับคำถามนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเราได้คิด ได้ไตร่ตรองนะครับ แล้วก็มองให้ถี่ถ้วนนะก็เป็นคำถามที่ดีนะฮะเป็นคำถามที่ น่าจะเป็นคำตอบ ที่ ค่อนข้าง จะละเอียด และก็ตอบว่ายากพอสมควร นะครับ ลุงมีไก่เก่งยัง ถ้าถามผมนะครับก็ ขอตอบว่า มีแล้ว นะครับ มีแล้วไก่เก่ง แต่ถ้าถามต่อว่า เก่งที่สุดหรือยัง อันนี้เนี่ยตอบได้เลยนะฮะว่ายังไม่เก่งที่สุดนะครับ ยังไม่เก่งที่สุด มีไก่เก่งแล้วแต่ยังไม่เก่งที่สุด นะ มีไก่เก่งในที่นี้ก็ เฉพาะ ซุ้ม เฉพาะฟาร์ม เฉพาะเรานะครับที่ได้ทำการเพาะพัฒนาแล้วก็ เช็คดูลูกเพาะแล้วก็นำไปทำการแข่งขัน คือเก่งในแบบฉบับของเราอะนะ เก่งในแบบของเรานะครับ ในส่วนที่เก่งแบบฉบับของเราเนี่ยนะฮะ กับความพอใจที่เราทำนะครับอาจจะไม่ได้เก่ง สำหรับคนอื่นก็ได้ก็คือเก่งยังไม่ถึงคนอื่นนะฮะ โอเคเราอาจจะเก่ง ในแบบฉบับที่ ตี1,100นะฮะ2,200 5,500นะครับ หรือ10,000อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราเองไม่ได้ปีนป่ายไปตี เงินแสนหรือว่าเงินล้าน เหมือนซุ้มใหญ่ซุ้มดังนะครับ ด้วยข้อจำกัดหลายประการ นะ แต่ไอ้เก่งเราเนี่ยบางครั้งนะครับบางครั้งก็ มันอาจจะตี เงินแพงได้อยู่นะ อาจจะตีเงินแพงเหมือนเขาได้ แต่ถามว่า เราจะมีโอกาสได้ตีไหม ก็ไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่ากำลังเราไปไม่ถึง ความพร้อมของเราไม่มีนะครับ นะ เราก็ทำ คิดว่าทำดีที่สุดแล้วล่ะนะฮะก็จะได้ประมาณนึงนะครับในส่วนที่กำลังเรามี เพราะว่าที่ซุ้มเนี่ยทำนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อ แบ่งปันพี่น้อง FC ไปพัฒนาอย่างเดียว เราเน้นเลี้ยงชนนะครับ เน้นเลี้ยงชนเลี้ยงการแข่งขัน ปีนี้เอาลูกเพาะออกเยอะมากนะครับ นะฮะ มีไก่นำเข้าที่ออกไปแข่งขัน 2-3 ตัวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยมีแต่ลูกเพาะทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่ลูกเพาะ นะฮะในปีนี้นะฮะ ที่เราออกไปทำการพิสูจน์สายพันธุ์นะครับ นะฮะ แต่ ลูกเพาะที่เรานำออกไป พิสูจน์สายพันธุ์นะครับในปีนี้อาจจะหนักไปทางพม่านะครับ หนักไปทางพม่า เนื่องจากว่า พม่าได้มีการผสมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผสมแล้วก็ทิ้งเอาไว้ นะครับแล้วก็ไม่ได้ผสมต่อ นะมาช่วงนี้ก็เป็นหนุ่มนะครับแล้วก็เช็คแวว เห็นผ่านแล้วก็นำไปทำการแข่งขัน ซึ่งก็ โชว์บ้างนิดหน่อยนะครับ มีรูปโชว์บ้างแต่ปกติแล้วไม่ค่อยได้โชว์นะฮะไม่ค่อยได้เตะให้ดูนะฮะ เพราะว่า เราเน้นแบ่ง ก๋อยแบ่งเชิง ซึ่งก๋อยเชิงเราก็ได้เปลี่ยนถ่ายนะครับจากชุดเก่าๆนะฮะชุดเดิมๆนะครับมาเปลี่ยนพ่อพันธุ์ตัวใหม่ ซึ่งก็ ลูกพ่อของเราตัวเชิงนะครับยังไม่พร้อมออกสู่สนามนะฮะตัวสุด ตอนนี้ก็ เพิ่งอายุ8 เดือนเพิ่งจะลองหัดเตะ นะครับ ลองหัดเตะดูก็ มีคลิป ออกให้พี่น้องได้เห็นดูบ้างนะครับนะ ทิศทาง ของการพัฒนา นะ นี่คือคำตอบนะครับกับพี่น้อง FC เราว่า ลุงมีไก่เก่งยัง มีแล้วในแบบฉบับของซุ้มเรานะครับกับความพอใจที่เราทำ แต่อาจจะ ไม่ได้เก่ง ในแบบฉบับของท่านหรือแบบฉบับของคนอื่น นะ เพราะว่าพี่น้องครับ ไก่เก่งเนี่ย ไม่มีซุ้มใดนะครับไม่มีผู้ใดอ่ะ พอพัฒนาแล้วออกมา ได้เก่งทั้ง 100% นะครับการแข่งขันเนี่ยนะฮะ เราว่าเราเก่งแล้วนะครับ ก็ยังมีคนอื่นเก่งกว่าเราอีก เราว่าเชิงนี้แหละสุดแล้วนะฮะแต่ก็ยังมีเชิงอื่น นะฮะที่จะมาต่อกรกับเรานะครับมันเป็นลักษณะงูกินหางมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไก่มันมีแชมป์นะฮะไม่มีแชมป์ มันมีแพ้ทางนะครับ นะอาจจะเก่งนะชนกับเชิงนี้อาจจะเก่งเลยนะเป็นพระเอกตีตัวเดียวนะครับแต่ไปเจออีกหนึ่งเชิงอ่ะอีกเชิงหนึ่งอ่ะ ไม่เป็นท่าอะไรก็มีนะ ที่เขาเรียกว่าไก่แพ้ทางนะครับดังนั้น คำว่าเก่งนะฮะ เก่งหรือยังเนี่ย ถ้าถามว่าเก่งที่สุดหรือยังเนี่ยยังครับยัง เก่งที่สุดหรือยังยังครับ ผมว่าทุกซุ้มทุกค่ายนะ แม้แต่ซุ้มใหญ่เองก็ตามเถอะ คำว่าเก่งที่สุดเนี่ย น่าจะทุกคนน่าจะยังนะ น่าจะยังนะครับ เพราะว่ามันมีการพัฒนามีการแก้เกม นำเชิงชนมาแก้ เห็นไหมครับไอ้ที่สโลจะจัด หนักๆเก่งๆนะฮะ ตามตะครุบตามทุบตามบี้ตามบทคู่ต่อสู้นะครับที่มันผ่านมาเนี่ย มาเจอพวกยืนแกนดีๆบิดเอี้ยวเลี้ยวตีคออ่อนๆนะฮะ แพ้ไม่เป็นท่าก็มี นะครับแพ้ไม่เป็นท่าก็มี นะแล้วก็ไอ้พวก ยืนแกนดีๆบิดเอี้ยวเลี้ยวตีเนี่ยนะครับ นะฮะ เจอบทเจอบี้นะเจอบทเจอบี้เบื่อแข้งหนักๆนะแพ้แบบง่ายๆนะครับไม่ครบ ยกไม่ครบสองยกนี่ก็เห็นมามันมานะครับ พี่น้องครับ คนที่ทำไก่คนที่เล่นไก่ ไม่เคยแพ้เนี่ยผมว่าไม่มีนะ คนที่ทำไก่เนี่ย นะฮะไม่ว่าจะเป็นซุ้มไหนค่ายไหนเนี่ย แข่งขันไปแล้วเนี่ยไม่เคยแพ้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีนะ หรือมันจะมี ไม่มากก็น้อยนะ ไม่มากก็น้อยนะครับ ไอ้ที่เป็นสื่อชนะเนี่ยดัง ก็ดีไปนะฮะและไอ้ที่แพ้ ไม่ได้ออกสื่อ อาจจะแข่งขันเงินไม่สูงเงินไม่แพง ไม่ได้ออกสื่อนะครับไม่มีการถ่ายทอดนะ ตีเงินหมื่นอย่างเงี้ย เพื่อจะทดสอบ ไก่อย่างเงี้ยนะฮะหรือไปไล่แข็งอย่างเงี้ย ซุ้มใหญ่ๆที่แพ้น่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ไม่เห็น เราจะรู้จะเห็นเฉพาะ ตัวที่มันตีเพลงๆนะครับคำว่าที่สุด คำว่าไก่เก่ง มันต้องมา ย้อนถามว่ามันเก่งในแบบฉบับของเราหรือไม่นะฮะ หรือเก่งในแบบฉบับของคนอื่น ถ้าเก่งในแบบฉบับของเรานะครับผมว่าทุกคนมีความสุขกับมันนะ ที่มีไก่เก่งเช็คแล้วผ่าน คือได้อุ้มออกจากบ้านน่ะ จะไปพิสูจน์ทางเชิงกีฬาไปไล่แข็งไปหาติดมัดจำอะไรก็แล้วแต่นะ สามารถอุ้มออกจากบ้านได้นะ คือเราคิดว่าสายตาเรานะครับตามที่เราได้เตะดูนะได้คัดผ่านจนเรา เลี้ยงประคบประหงมที่จะออกไปหาคู่ แข่งขัน นี่ก็เก่งในแบบฉบับของเรานะครับเพราะว่า กว่าที่เราจะนำไก่ออกจากซุ้มไปได้เนี่ยนะฮะ ก็ต้องถือว่าเก่งแล้วแหละนะฮะ เพราะทุกคนก็ต้อง คิดว่านะครับ ของเราเนี่ยนะฮะจะต้องไปเจอ ตัวที่ดีๆซึ่งรอเป็นคู่ต่อสู้ของเราอยู่แล้ว นะครับแต่ไอ้ส่วนที่ออกไปแล้วเนี่ยจะชนะไม่ชนะเป็นอีกเรื่องนึง นะครับ ก็ตามที่พูดนะฮะไม่มีใครนะครับ แข่งขันเนี่ย ไม่เคยแพ้ไม่มีหรอกนะครับมันก็ต้องมีบ้าง นะ แพ้บ้างชนะบ้างเสมอบ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขัน นะถ้าถามว่ามีไก่เก่งยังเนี่ย มันเป็นคำตอบที่ คำถามที่คำตอบที่จะกว้างมากนะครับ นะ ก็คือว่า ตัวเรานะเราพอหรือยังนะครับพอดีหรือยัง ถ้าเราคิดว่าพอดีแล้วสำหรับเราเนี่ยก็ถือว่าเก่งนะ แต่คนอื่นอาจจะมองว่าไม่เก่งก็ได้ไม่สุดหรอกของท่านยังไม่ดีพออะไรประมาณนี้นะฮะ นะ ไม่เห็นได้แข่งขันเงินแพงเลยไม่เห็นได้ตีแสนตีล้านเหมือนคนอื่น มันก็ต้องมาดูด้วยนะไอ้คำว่าตีแสนตีล้านนะครับว่า บริบทของเราเนี่ยตัวตนของเรานะครับความพร้อมในเรื่องของทุนทรัพย์ เรื่องของทีมงานนะฮะมันมีมากน้อยขนาดไหน คู่ที่ตีแพงนะครับ เจ้าของไม่ได้ลงเดิมพันคนเดียวหรอกนะฮะมันก็จะต้องมีพี่มีน้องมี FC มีเพื่อนพ้องน้องพี่หลายๆซุ้มนะครับหลายๆท่านเข้ามาเฉลี่ย ช่วยกันนะครับมันถึงจะ ได้ตีแพงได้ ลำพังตีคนเดียวนะได้หลายล้านเนี่ย5 ล้าน10 ล้านเนี่ยนะฮะ คนเดียวเลยเนี่ย มันจะมีสักกี่ซุ้มกี่คน นะครับและซุ้มใหญ่ๆนะฮะ เพราะปีหนึ่งนะครับ เป็นพันเป็นหมื่นตัวได้ตีล้านกี่ตัวครับพี่น้องครับ เราต้องมองข้อนี้ด้วยนะ ดังนั้นนะครับคำว่า มีไก่เก่งยัง มันก็เป็นคำถามที่ดี ที่น่าวิเคราะห์ นะครับผมถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะฮะ ถ้าจะถามผมนะครับ กับสิ่งที่ผมมีอยู่คือ เก่ง ในแบบฉบับของเรานะครับ แต่อาจจะ ไม่เก่งในแบบฉบับของคนอื่นอาจจะไม่ถึง คนอื่นนะครับ แต่สำหรับเราเนี่ย เราก็พอใจในสิ่งที่เราทำนะครับเพราะว่าเช็คดูแล้วอะไรแล้วเนี่ย มันดีมากกว่าเสีย นะครับ นะดีมากกว่าเสีย ก็คือใช้ได้ สามารถอุ้มออกไปข้างนอกได้อะนะฮะไป ไล่แข็งไป หาคู่หน้างานไปติดมัดจำได้นะครับส่วนชนะไม่ชนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าจะเราไปเจอเชิง ที่มันเป็นเชิงที่ ไก่เราชอบทางเนี่ย นะเราก็เป็นพระเอก บางครั้งเป็นพระเอกเลยนะฮะ ม้วนเดียวจบ ถ้าไปทางที่เราไม่ชอบนะครับก็ อาจจะแค่เสมอ หรืออาจจะเพลี่ยงพล้ำนะครับได้ ยกออก ยอมแพ้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าไก่มันแพ้ทางกันได้ แล้วก็ทางตี นะ เป็นพระเอกเลยนะครับเป็นต่อตั้งแต่ปล่อยหางซึ่งเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็เอาพม่าไปนะครับพม่าเหยียไปนี่ก็ตั้งแต่วางหางเลยนะครับเป็นต่อตลอดนะครับ ไล่แข่ง3 อันแต่ก็ ไม่สามารถชนะคู่ต่อสู้ได้ เนื่องจากว่ามัน ไม่ถูกทางตีนะครับ นะถ้าเขาไม่เดินมาหามันก็จะไม่ตี นะ ไม่เข้าไปทำนะครับ เขาเดินมาเมื่อไหร่เนี่ยเจ็บทุกทีนะครับ แต่ว่าเมื่อเขาไม่เดินมานะครับ นะนานๆเราได้ทีนะครับนานๆเราได้ที คือมันไม่ทีเป็นไก่ที่ไม่เดินไม่ไฟเตอร์นะครับ เป็นไก่พม่าที่ ลักษณะ ชอบไก่เดินเข้าหา แต่เมื่อเจอไก่ที่ ไก่รอตีไก่เดินเข้าหาเหมือนกันนะครับ ซึ่งไก่ชอบทางเดียวกันเนี่ย มันก็ต่างคนต่างรอ นะ แต่เขาจะเดินเข้าหาเราเยอะกว่าเราก็ได้ตีบ่อยกว่านะฮะแต่นานๆก็ทีมันก็ไม่พอชนะ นะครับ อย่างนี้นะฮะเป็นต่อเนี่ย แต่เราไม่ชนะเนี่ย ไม่รู้เราจะให้คำนิยามว่ามันเก่งหรือยัง นะครับ ถ้าไก่เขาเดินเข้าหาเนี่ย ไม่น่าจะตามที่ดูนะไม่น่าจะครบ2 ยกด้วยซ้ำนะครับหรืออาจจะ2 ยกหน่อยๆก็น่าจะเอาอยู่ แต่เมื่อเขาไม่เดินเข้ามาหาเราเนี่ย เราก็ ไม่ทำนะครับก็เลยต้องยกกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของการ แข่งขันนี่นะฮะ ถ้าชอบทางตีเข้าทางเรานะครับเราก็เป็นพระเอก ถ้าไม่เข้าทางเราก็นานๆได้ทีเราก็ตีแช่อยู่นั้นนะครับ นะ หรือถ้าเราไปเพลี่ยงพล้ำนะครับไปเข้าทางที่เขาชอบ เราก็มีสิทธิ์แพ้ได้นะครับอันนี้คือการแข่งขันในเกมนะ ถ้าถามว่า เก่งอย่างเนี่ย มันก็เก่งอยู่นะแต่ว่าไม่เก่งที่สุด ไม่เก่งที่สุด เพราะว่าคำว่าเก่งที่สุดมันไม่น่าจะมีนะ ครับ ก็อย่างที่พูดนะฮะ ฟาร์มใหญ่ฟาร์มดังเนี่ย ลูกเพาะนะครับปีหนึ่งปีหนึ่งขายออกไม่รู้เท่าไหร่นะเป็น ไม่รู้กี่พันตัวเป็นหมื่นตัวนะครับ นะที่ได้ตีเงินแพงจริงๆเนี่ย ที่เรารู้เราเห็นนะครับมันจะมีสักกี่ตัวนะครับและไอ้ที่ เราไม่รู้ไม่เห็นนะออกมาแล้วมัน ไม่เก่งไม่อะไรเนี่ยมันก็มีนะครับมันก็มีนะ มันก็มี สรุปมาเป็นว่า มีเก่งหรือยังก็ในแบบของเรานะเราก็ว่าเราก็พอใช้อ่ะนะ เราก็ไม่อายใครนะครับ กล้าวัดกับเขาอะ แต่ถามว่าเก่งที่สุดหรือยังยังครับยัง นะต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับในคำถามของพี่น้อง FC เรานะฮะก็ เอาเป็นคำถามที่ เป็นคำตอบที่กักแล้วกัน <laughs> เป็นที่กักแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมไม่รู้จะ ประมาณไหนนะครับ จะประมาณไหนเก่งในแบบฉบับของเราหรือเก่งในแบบฉบับของคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับ หรือที่สุดหรือยังถ้าที่สุดนี่ยังเลยนะครับ นะตอบแบบไม่ลังเลเลยนะฮะว่าเก่งที่สุดหรือยังนี่ยัง นะครับ ค่ายไหนก็เถอะนะฮะ ยังไม่เก่งที่สุดหรอกนะครับ นะ ที่ว่าเจ๋งแล้วก็แพ้มีนะครับเพราะมันแพ้ทางกันนะครับมันแพ้ทางกันเป็นไปได้นะครับ เห็นไก่ตีเงินล้านท่านเห็นไหมครับ ยกตัวอย่างให้ท่านได้เห็นแล้วนะฮะ นะครับ อย่างไก่โซโล่หลังทุบหลังเนี่ย เจอมาโล่ในวิ่งไล่ทุบหลังนี่แป๊บเดียวนะฮะจบแล้วนะครับ พอมาเจอบิดเอี้ยวเลี้ยวตีคออ่อนๆนะเป็นไง เสร็จไอ้พวกคออ่อนนะ <laughs> บิดเอี้ยวเลี้ยวตี แล้วก็บิดเอี้ยวเลี้ยวตีนะครับพอมาเจอ ตัวที่สปีดขาไวๆดันดีๆนะครับ เบอร์แข้งหนักๆนะฮะ ตีแล้วก็ไม่ตกไกลแต่ตีตกแต่เตะหลังนะครับบินขึ้นแล้วก็ตกใส่หลังแล้วก็ซ้ำต่อ คือปิดประตูไม่ให้ ไอ้พวกบิดเอี้ยวเลี้ยวตีเนี่ยมีโอกาสออกแข้งได้เลยนะครับก็ ชนะแบบ แบบ ไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่นะก็มีให้เห็นนะ ดังนั้นคำว่าที่สุด เก่งที่สุดไม่มีนะครับแต่เก่งใครเก่งมัน มีนะครับไม่อย่างนั้นไม่มีการแข่งขัน เราก็ว่าเราเก่ง คนอื่นเขาก็ว่าของเขาเก่งนะครับก็ต่างคนต่างว่าเก่งนั่นแหละนะฮะการแข่งขันถึงมี นะครับ ถ้าเราไม่เก่งเนี่ย นะในแบบของเราเนี่ยครับเราจะไม่เอาไปแข่งขันกับคนอื่น นะครับ ดังนั้นเชื่อเถอะเก่งนะครับของทุกคนเนี่ยเก่งหมดเลยนะครับเราจะได้เอาไปแข่งขันกับคนอื่นวัดสายพันธุ์กันไปนะครับเรื่องแพ้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับการแข่งขัน มีแพ้มีชนะ มีเสมอ เชื่อเถอะ ค่ายใหญ่ตีล้านก็แพ้เป็นนะครับ ไอ้ไม่ได้ออกสื่อไม่รู้แพ้เท่าไหร่นะ เพราะพันเพราะหมื่นนะครับ เนี่ยชนะ ตัวดังๆตีแพงๆน่ะสักกี่ตัวท่านก็พิจารณาเอาแล้วกันเนาะ นะฮะไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่านะฮะกับคำถามแล้วก็คำตอบนี้นะฮะ คือ ที่ออกมาพูดนะครับออกมาตอบคำถามนี้ก็คือเป็นคำถามที่ดี เป็นคำถามที่ดี นะ แล้วก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับน่าพิจารณา น่าเอามาวิเคราะห์ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางในการพัฒนาเพิ่ม เพราะว่าคำว่าเก่งที่สุดมันไม่มีอ่ะ นะมันไม่มี นะครับทุกคนเคย นำเข้านะครับ ไก่สายดังไก่สายเพลง มานะครับ เขาก็ว่าของเขานี่แหละครับพ่อ แม่จ่ายลูกตีล้านมานะครับมาถึงเรานะ เราก็ไม่ได้ตีล้านหรอกนะครับ บางตัวเราก็ตีเงินพันตีเงินหมื่น ดีหน่อยทีมงานเยอะหน่อยก็อาจจะได้ตีแสนนะครับ แต่การที่จะข้ามไปตีล้านบางทีก็ไปไม่ถึงหรอกนะเป็นลูกตัวตีล้านแต่ว่า พ่อตีล้านแต่ลูกอาจจะไม่ได้ตีล้านก็ได้นะครับมันหลายอย่างนะ หนึ่งก็อาจจะจ่ายลูกมาอาจจะไม่เก่งทุกตัวแหละชัวร์อยู่แล้วนะครับไม่มีใครทำไก่ออกมาได้เก่งทุกตัวเหมือนพ่อหรอกนะครับ นะถ้ามันดีเยอะกว่า เสียนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับถือว่าเก่งแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ เพราะพันพ่อหมื่น ได้แข่งขันกี่ตัว <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ว่าใครนะครับนี่คือพูดเรื่องของความเป็นจริงนะครับ ทุกคนเคยนำเข้าไก่ จากซุ้มใหญ่ซุ้มดังนะครับมานะฮะ แต่ก็ บางตัวก็ อาจจะดีบ้างบางตัวก็อาจจะไม่ดีบ้างนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับคำว่าดีเก่งที่สุด ไม่มีนะ แต่ถ้าบอกว่าเก่ง ในแบบฉบับของเราเนี่ย ในความพอใจของเรา มีแน่นอนครับก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะฮะสวัสดีครับ